สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีการเข้าไปคัดลอกลิงก์ประชาสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะส่งต่อนะคะ หลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าสู่ระบบค่ะ ให้ทุกท่านสังเกตข้างบนนะคะ หน้าแรกก็จะมี กระดาษนะคะสองแผ่นนะคะ ซ้อนกันอยู่ ให้เราคลิกเข้าไปที่ตรงนั้นเลยค่ะ หลังจากนั้นจะขึ้นเป็น ลิงก์ขึ้นมานะคะ ให้เรากดคัดลอกลิงก์อีกครั้งหนึ่งค่ะ รูปกระดาษสองแผ่นสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ปุ่มสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ แล้วก็จากนั้นระบบก็จะบอกว่าให้เราคัดลอกใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรายังคัดลอกไม่ได้นะคะ ให้เราทำการแคปหน้าจอ ลิงก์นี้ไว้นะคะ หรือ นะคะ จดค่ะ จด ตัวเลขด้านหลังนะคะ ที่ต่อจาก เท่ากับ ต่อจากเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย คือเป็นลิงก์ เป็นลิงก์ของเรานะคะ คือเป็นรหัส ประชาสัมพันธ์ของเรานั่นเองนะคะ ให้เราจดไว้นะคะ ที่เป็นตัวข้างหลังนะคะ หลังจากที่ สัญลักษณ์เท่ากับนะคะ ของทุกท่านก็อาจก็จะไม่เหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นอย่างอย่างนี้ก็จะเป็นศูนย์ศูนย์แล้วก็ตามด้วย ตัวเลขนะคะ ตามด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดออกเลยค่ะ กดออกเลยนะคะ แล้วเราก็มาหานะคะ ลิงก์ของที่ที่เพื่อนเราส่งให้เราสมัครค่ะ ให้เรากดออกมาปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ไปคัดลอกนะคะ คัดลอกลิงก์นะคะ ที่เพื่อนส่งมาให้เราสมัครนะคะ อันนี้กดแบบนี้ปุ๊บเสร็จแล้วให้เราทำการแก้ไขนะคะ ทำการแก้ไข ทำการแก้ไขโดยการลบออกนะคะ ลบ ตัวเลข ออกนะคะ แล้วก็ใส่ เดี๋ยวของแพนลบเกินนะคะ แล้วก็ใส่รหัสของเราเข้าไปแทนค่ะ ลบออกจนถึงเท่ากับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ รหัสของเราเข้าไปแทนนะคะ ที่เราได้ทำการคัดลอกไว้เมื่อกี้นะคะ ที่ว่าจดใส่สมุดหรือว่าแคปหน้าจอไว้นะคะ ให้เราเอามาเติมนะคะ ก็จะเป็นลิงก์ของเราเองนะคะ ต้องดูดีๆนะคะว่าว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ให้เรา ให้เราจำให้ดีนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปให้ถูกต้อง นะคะ แบบนี้ก็จะเป็นลิงก์ลิงก์ประชาสัมพันธ์ของเราเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ส่งสามารถส่งต่อให้เพื่อนของเราสมัครต่อได้เลยค่ะ